ข่าวนี้พี่เคลียร์ครับจะขอพูดถึงจังหวะปัญหาที่เกิดขึ้นในเกมที่อังกฤษพลิกชนะเนเธอร์แลนด์ได้ 2-1 ครับนั่นก็คือลูกจุดโทษของแฮร์รี่เคนซึ่งถูกเดนเซลดิมฟรีเนี่ยเข้าปะทะครับว่าลูกนี้เนี่ยควรเป็นลูกฟาวล์จริงหรือไม่เพราะมีกูรูหลายคนมองว่าช็อตนี้อังกฤษไม่ควรได้จุดโทษเพราะยิงบอลออกจากเท้าไปแล้วครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้าน VAR เนี่ยจะเคลียร์ยังไงกับเรื่องนี้เดี๋ยวไปติดตามกันในรายการขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmenth ครับ
ซื้อเคลียร์เมนลุ้นรางวัลใหญ่ไปดูฮาแลนด์ไกลถึงยุโรปหรือแลกรางวัลได้เลย จัดเลย
เหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นในนาทีที่ 14 ของเกมแฮร์รี่เคนได้ง้างเท้ายิงในจังหวะเก็บตกครับขณะที่เดนเซลดุมฟรีเนี่ยพยายามเหยียดขาเข้ามาบล็อกถึงแม้บอลจะลอยออกจากเท้าและข้ามคานไปแล้วครับแต่ผู้ตัดสินอย่างเฟลิกซ์สวายเยอร์เนี่ยเห็นเคนล้มลงไปแล้วกุมไปที่รองเท้าสตั๊ดด้วยความเจ็บปวดจึงตัดสินใจเดินดุ่มๆไปดู VAR ครับก่อนจะเปลี่ยนคำตัดสินให้จุดโทษกับอังกฤษซึ่งในมุมของแกรี่เนวิลนะครับมองว่าจังหวะเนี่ยไม่ควรเป็นจุดโทษซึ่งเขาบอกว่าในฐานะกองหลังผมคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าอับอายมันเกิดขึ้นในเกมที่มีความสำคัญขนาดนี้ได้ไงมันเหมือนกับที่ผมเนี่ยโมโหในจังหวะแฮนด์บอลเกมที่เยอรมันเจอเดนมาร์กเลยมันเป็นธรรมชาติที่ต้องมาบล็อกลูกยิงมันไม่ควรเป็นจุดโทษและไม่ใกล้เคียงกับการเป็นจุดโทษเลยนักเตะอังกฤษส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เรียกร้องเพื่อขอจุดโทษเลยด้วยซ้ำส่วนทางฝั่งคู่หูของแกรี่อย่างเจมี่คาราเกอร์ครับก็เห็นด้วยว่าไอจุดโทษเนี่ยจังหวะเนี่ยยังไงก็ไม่ควรเป็นจุดโทษครับซึ่งคาร่าบอกว่ามันไม่มีทางเป็นลูกจุดโทษอังกฤษมีโชคช่วยในชัยชนะเกมนี้ก็อย่างที่พวกเราทราบกันดีครับว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยถ้าจังหวะการยิงมันสมบูรณ์แล้วและมีผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเข้ามาสัมผัสตัวไม่ถือว่าเป็นการฟาวล์และไม่เป็นจุดโทษครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านเดลจอห์นสันผู้เชี่ยวชาญด้าน VAR เนี่ยให้เหตุผลว่าทำไมจังหวะนี้บาสเตียนดานเคิร์ตเนี่ยซึ่งเป็นผู้ตัดสิน VAR ครับถึงแนะให้เฟลิกซ์ซเวเยอร์เนี่ยผู้ตัดสินชาวเยอรมนีไปดูจอเพื่อดูเหตุการณ์ย้อนหลังแล้วตัดสินให้เป็นจุดโทษเพราะเขามองว่าการเข้าปะทะของดุมฟรีมันเป็นการยกเท้าสูงแบบเปิดปุ่มครับแล้วก็ปลายสตั๊ดเนี่ยไปสัมผัสที่เท้าของแฮร์รี่เคนถึงแม้บอลจะลอยออกไปแล้วครับแต่ก็ถือเป็นการเข้าที่อันตรายและเดลจอห์นสันเชื่อว่าการล้มตัวลงไปนอนของเคนด้วยสีหน้าอันเจ็บปวดครับมีส่วนทำให้ VAR ตัดสินใจแทรกแซงขอดูจังหวะนี้ซึ่งดานเคิร์ตครับนับเป็นผู้ตัดสิน VAR ที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงในวงการฟุตบอลครับโดยในศึกยูโร 2024 ครับเขาทำหน้าที่รวมเกมนี้เนี่ยเป็นนัดที่ 9 เข้าไปแล้วดังนั้นมาตรฐานเนี่ยต้องยอมรับว่ามันสูงมากๆสุดท้ายครับดุมฟรีก็ยอมรับตามตรงว่าถ้าผู้ตัดสินไปดู VAR ยังไงก็เสียจุดโทษถึงแม้เจตนาของเขาเนี่ยหวังแค่เหยียดขาไปบล็อกลูกยิงเท่านั้นครับซึ่งดุมฟรีบอกว่าผมพยายามบล็อกลูกยิงผมไปสัมผัสโดนตัวแฮร์รี่เคนผมคิดอยู่แล้วถ้ากรรมการแม่งเดินไปดู VAR เขาให้จุดโทษแน่ผมผิดหวังจริงๆผมไม่ได้มีเจตนาจะเข้าปะทะผมขอรับผิดชอบที่ทำให้ทีมเสียประตูนี่นะครับคือข่าวนี้พี่เคลียร์ครับที่เราเอามาให้ดูว่าทำไม อังกฤษถึงได้จุดโทษในจังหวะที่แฮร์รี่เคนปล่อยบอลออกจากเท้าไปแล้ว เพราะการเปิดปุ่มและไปสัมผัสโดนฝ่ายรุกเนี่ยมันเลยทำให้เนเธอร์แลนด์เสียประตูตีเสมอและแพ้ไปในที่สุดครับแต่ทั้งนี้ฮะฟุตบอลยูโร 2024 เนี่ยเดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศแล้วแฟนบอลสเปนหรือแฟนบอลอังกฤษเนี่ยใครจะสมหวังต้องรอดูกันแต่ถ้าใครเป็นแฟนบอล ERLING HAALAND ก็มีโอกาสสมหวังเหมือนกันครับเพราะว่าเคลียร์เมนเนี่ยเขามีแคมเปญชวนคุณลุ้นรางวัลใหญ่ซื้อครบ 69 บาทต่อใบเสร็จนะครับรับ 1 คะแนนลุ้นไปดู ERLING HAALAND และรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับลุ้นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของรายการขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ครับหากคุณดูแล้วชอบใจชอบใจหรือมีข่าวไหนที่คุณอยากให้เราเคลียร์คอมเมนต์บอกได้เลยจ้ะ บ๊ายบาย
ซื้อเคลียร์เมนลุ้นรางวัลใหญ่ไปดูฮาแลนด์ไกลถึงยุโรปหรือแลกรางวัลได้เลย จัดเลย